พระวรสารโดยท่านนักบุญมัทธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวว่า จงรักเพื่อนบ้าน จงเกลียดศัตรู แต่เรากล่าวแก่ท่านว่า จงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน เพื่อท่านจะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ พระองค์โปรดให้ดวงอาทิตย์ของพระองค์ขึ้นเหนือคนดีและคนชั่ว โปรดให้ฝนตกเหนือคนชอบธรรมและคนอธรรม ถ้าท่านรักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะได้บำเหน็จรางวัลอะไรเล่า บรรดาคนเก็บภาษีไม่ได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ถ้าท่านทักทายแต่พี่น้องของท่านเท่านั้น ท่านทำอะไรพิเศษเล่า คนต่างศาสนาไม่ได้ทำเช่นนี้ดอกหรือ ฉะนั้นท่านจงเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ของท่านทรงความดีอย่างสมบูรณ์เถิด ข้อคิดจากพระวรสาร ตัวบทนี้มีบทสอนและแสดงให้เห็นลักษณะของพระเป็นเจ้าว่า พระองค์มิใช่บุคคลที่อยู่ห่างไกลเข้าถึงยาก แต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ชิดมนุษย์ ทรงปรารถนาช่วยประชากรที่พระองค์ได้เลือกสรรให้รอดพ้น ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงริเริ่มเลือกประชากรอิสราเอลด้วยความรักก่อน เป็นพระองค์ที่ทรงประทานกฎบัญญัติที่เป็นแนวทางชัดเจนให้ก้าวเดิน กฎบัญญัตินี้เป็นปรีชาญาณต้นแบบสำหรับชนต่างชาติ ดังนั้นการน้อมรับพระพรและการตอบสนองต่อพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า จึงเป็นการแสดงออกถึงความซื่อสัตย์ต่อพระองค์ รวมถึงการปฏิบัติต่อศัตรู พระวาจาของพระองค์นั้นชัดเจน จงรักศัตรู จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่เบียดเบียนท่าน